มาครับมารับชมกันครับที่อยากจะดูว่านะครับ อยากให้ตัดคลิปเด็กให้น้อยนะครับ ว่าอยากเจอแบบงานยากๆลำบากนะครับ ก็ขอบคุณอ่านนะครับ อาจารย์หนึ่งที่มาสอนช่างใหม่นะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับ ตัด เด็กนะครับสำหรับงานยากๆดูกันนะครับผม <laughs> นะครับ มาก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ ก็อย่างว่านะครับ งานทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าแต่ อาชีพตัดผมหรือไม่ใช่อาชีพตัดผมนะครับ ก็มี ยากง่ายธรรมดาสลับกันไปนะครับ ในกลุ่มของการตัดผมอาชีพตัดผมของเราเราเนี่ยนะก็น่าจะหนีไม่พ้นในเรื่องของเด็กนะครับ เพราะว่า งานที่ลำบากของช่างตัดผมนะครับ ถ้ายิ่งช่างใหม่ด้วยโอ้โหนะครับ ทั้งลูกค้านะครับ หรือว่าตัวช่างเองนะครับ เหงื่อแตกซกเลยนะครับผม <laughs> เพราะว่าเด็กก็อย่างว่านะครับ เด็กก็ต้องขยับนะครับ ไม่อยู่นิ่งนะครับ ก็ทำการตัดยากครับ ทรงนี้เรามาทำทรงการตัดทรงสคริปสคริปนะหรืออะไรนี่แหละนะครับ นี่นะครับ อาจารย์หนึ่งก็ต้องใช้เป็นฟันรองเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าช่างจะชอบใช้หรือเปล่า หรือบางท่านก็ใช้ปัตเตอร์เลียนแล้วก็ตัดบนหวีเลยนะ ส่วนที่พี่ที่ถามมาว่าอยากให้ ตัดปัตเตอร์เลียนกับหวีเลยนะครับ ไม่ต้องสวมฟันรองได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมหา หัวหุ่นที่ลูกค้าแบบไม่รีบแล้วก็เป็นกันเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการตัด ลงคลิปให้ดูนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เราก็ไปดูอาจารย์หนึ่งสอนกันก่อนนะ ส่วนมากนะครับในสไตล์ของผมสำหรับถ้าตัดเด็กนะก็จะ ความละเอียดผมก็ให้ได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่า ต้องทำเวลาสักหน่อยนะครับ แต่นี้อาจารย์หนึ่งก็ทำให้ดูนะ ก็อาจจะตัดช้าเพราะว่าเดี๋ยวช่างใหม่ก็จะดูไม่ทันนะครับ แต่งานนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าต้องตัดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือเด็กจะหงุดหงิดนะครับ แล้วก็ ยังไงดีเด็กหงุดหงิดนะครับ ก็อยากจะเอาให้เอาผ้าคลุมออกแล้วก็อยากจะเสร็จนะครับ เราก็ต้องทำเวลาหน่อยนะครับ เรื่องของความละเอียดนะ ในความคิดของผมก็ ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เต็มร้อยเพราะว่า จะ ดูแบบเนียนเกลี้ยงหรือแบบ เต็มร้อยเลยแบบนี้เหมือนเราตัดผู้ใหญ่ก็น่าจะไม่ได้สักเท่าไหร่นะ อันนี้ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าผม ชอบให้เด็กเสร็จเร็วนะครับ เพราะว่าโอกาสหน้าเขาก็จะได้กลับมา <laughs> นะครับ แต่ถ้านานแล้วก็ แบบหงุดหงิดนานเกินไปนะครับเขาก็ไม่อยากมาตัดร้านเราอีกนะครับอันนี้ เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ก็คือดูได้แหละนะครับก็จบทรงไปก็พอดูได้นะครับก็ถือว่า ไม่แบบทุเรศจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ เนียบจนเกินไปนะครับถ้าเนียบนี่แบบ คือเข้าใจนะว่าพ่อแม่เขาก็อยากให้ได้เนียบนะครับ แต่เขาก็คงจะ รู้ดีแหละเนาะว่าพ่อแม่เขาคงจะรู้แหละว่าเด็กเออดิ้นขยับอะไรแบบนี้นะครับเราก็ต้อง ทำเวลาและพ่อแม่เขาก็คงจะรู้ว่าก็ได้แค่นี้ก็ดีนะ <laughs> นะครับ แต่ถ้าเด็กนิ่งก็ได้เนียบดูดีนะครับเหมือนผู้ใหญ่แหละเนาะก็ทำให้เต็มที่ แต่ส่วนมากของผมก็ ร้านผมก็จะตัดให้เน้นเร็วไว้ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดถ้าเด็กไม่ขยับมากก็ทำมาเก็บรายละเอียดด้านล่างอีกนะครับ ก็จะจบงานแบบพอดูได้นะครับผม แต่ว่าถ้าช่างไหนที่ตัดเด็กแบบ เน้นเนียบเลยนะครับแบบว่ายิ่งเปิดร้านใหม่ยิ่งอยากให้ถูกใจพ่อแม่นะครับก็ นะครับอย่าลืมในเรื่องของ ความเร็วด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปตัดเด็กสักสี่สิบนาทีนะครับ <laughs> แค่สิบกว่านาทีแล้วเด็กก็ไม่ไหวแล้วนะครับผมเรื่องเรื่องนี้ก็ นะครับก็ศึกษากันด้วยนะ เพราะว่านะครับเด็กนี่เวลาเขาไปตัดร้านไหนเขาก็รู้สึกได้นะแล้วเขาก็ชอบเอาเปรียบเทียบนะเอาจริงนะ เด็ก แปดเก้าปีแบบเนี้ยเขาชอบเปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าไงนะครับเปรียบเทียบว่า เอ่ออย่างเช่นแม่จะพาไปตัดร้านนู้นไม่ไปแล้วนานใช่ไหม ไม่ไปแล้วร้านนี้เจ็บอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับช่างตัดผมก็น่าจะรู้นะครับแบบว่า ส่วนมากพาเขาพาลูกเข้าร้านมาเขาจะชอบพูด <laughs> แบบว่า แม่เขาก็บอกว่าโอ้ยร้านนู้นลูกบอกว่าเจ็บร้านนู้นแม่ไอ้ลูกบอกว่านานอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ ฟังหูไว้หูนะครับก็รับฟังมาผ่านๆไปแล้วกันนะครับก็ช่างตัดผมด้วยกันร้านไหนก็ดีหมดแหละแต่ว่า ลูกค้าจะชอบแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนของผมก็เน้นถ้าตัดเด็กดิ้นและร้องไห้ผมก็จะตัดเร็วหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องรายละเอียดก็อย่างที่ผมบอกว่าน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พอดูได้แล้วกันนะครับเกินครึ่งอยู่นะครับ ส่วนเน้นเร็วให้เด็กได้เอาผ้าคลุมออกเร็วครับสำหรับผมนะครับแต่นี่อาจารย์หนึ่งนะครับก็สอนให้ช่างใหม่ได้ดูวิธีการ ตัดด้านข้างและก็ด้านล่างนะครับก็ศึกษาดูนะตอนนี้เด็กท่านนี้ถือว่านิ่งนะครับ ก็ช่างใหม่นะครับ ก็ต้อง รับงานเด็กไว้ด้วยนะครับผมถ้ายังไม่มีขาประจำเยอะนะครับ ส่วนมากเห็นหลายท่านเลยนะครับ แบบ เห็นแม่อุ้มเด็กเข้ามาหน้าร้านแล้วโอ้ไม่ได้รับนะครับ ไม่ได้รับตัดเด็กโอ้โหนะครับ ก็ พ่อแม่ก็ต้องไปหาร้านใหม่แล้วก็ใจสลายเห็นบ่น มาบ่นที่ร้านนะครับว่า ไม่มีร้านไหนตัดเด็กเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็เข้าใจนะครับ แล้วก็เข้าเข้าใจช่างตัดผมด้วยเหมือนกันนะครับผม <laughs> ถ้าเจองานที่หนักนี่โอ้โหอยากปฏิเสธเลยใช่ไหมล่ะนะครับ แต่ที่อาจารย์หนึ่งตัดอยู่นี่ก็ถือว่านิ่งนะครับ นะครับ ส่วนมากก็จะเด็กก็จะ หันหน้าหันหลังกระดกกระเด็กนะครับ ดิ้นนะครับผม แล้วก็จะ เจอเคสหนักๆเลยก็ร้องไห้เลยนะครับผม <laughs> อันนี้ ดีนะครับผม นะครับ ก็จะเห็นตรงด้านข้างที่เป็นรอยต่อที่อาจารย์หนึ่งได้ตวัดไว้นะครับ ก็ปรับก้านปรับฟันด้านข้างลงนะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่า เลื่อนก้านปรับฟันลงนั่นเองเพื่อที่จะไป ขยับโอ้ที่จะไปสะบัดปัตเตอร์เลียน หรือว่าเพเยอปัตเตอร์เลียนตรงช่วงขอบดำๆนะ ให้ไปเชื่อมกับ รอยที่ตัดด้านบนไว้นะครับผม อันนี้ก็เจอปัญหาหลายท่านนะครับ ที่บอกว่าอ้าว ปัตเตอร์เลียนของผมเนี่ยเวลาปรับก้านปรับฟันลง แล้วไปตัดมันถอนผมลูกค้านะครับ อันนี้สาเหตุเนื่องจากฟัน ตรงที่ขยับลงมาด้านล่างฟันอาจจะไม่ชิดกันนะครับผมนะครับ ถ้างั้นวิธีแก้เราก็ต้องใช้เป็น เบอร์ ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะครับ ใช้ใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ใส่ไปก็ได้นะครับ ถ้าปรับก้านปรับฟันลงแล้ว นะครับ แล้วมันถอนผมลูกค้านะครับ แต่ถ้าปรับขึ้นไปก็ตัดได้แต่ไม่ถอนนะครับ กรณีแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งส่งไปลับคมนะครับ ให้ใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า แก้ไขไปครับ ส่วนมากช่วงนี้ นะครับ ไม่ได้ว่าช่างลับคมนะ แต่ว่าเจอบ่อยที่แบบช่างลับคมแบบลับคมแล้ว เอ่อพอเอามาตัดลูกค้ามันฟันมันแหลมครับนะครับ ถ้าใครเจอเคสนี้ก็คอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นบอกด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลับคมกลับมาพอเวลาเอามาตัด พอจะจิ้มสะบัดด้านล่างคอลูกค้า โอ้โห ลูกค้าแทบกระโดดลงโต๊ะเลยครับผม <laughs> เพราะว่า ก็ช่วงนี้ไม่รู้สาเหตุนะครับ ว่าช่างลับคม เป็นยังไงนะครับ ก็ เห็นลับคมมาหลายเจ้าเลยนะครับ บอกว่า ฟันมันแหลมนะครับผม ก็ผมก็เลยบอกว่าให้ใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ไปก่อนนะครับ ถ้า สาเหตุที่ ปรับก้านปรับฟันลงแล้วนะครับ ไม่มันถอนผมนะครับ ใช้เบอร์ฟันรองไปก่อน อย่าเพิ่งส่งลับคมนะครับ สงสัยแบตอาจารย์หนึ่งน่าจะหมดนะครับ เห็นตัดภาพวิดีโอไปเลยครับ ถ้างั้นเราคลิปหน้าเรามาเจอกันที่ช่างถามว่าอยากตัดทรงรองทรงสั้นคล้ายๆ skinhead แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าทรงคล้าย skinhead ครับ